สวัสดีกันอีกครั้งนะครับในเกม One Piece Stampede เรียกงี้ได้ป่ะ ลุยเลย
俺に任せろ。
อ่านเอาเองแพ้ไม่ได้
ルフィと仲間たちはエースを救うため処刑台へとひた走る。
出てこいゾンビ兵ども。ここは戦場。死人の数だけゾンビは増やせる。塩に弱いんじゃったのモリア。お前さんのゾンビ兵は。
ดูอย่างกับละคร มาโมเรียกระทืบแล้วกระทืบอีก มัดปืนเจ็ด
俺もお前も
จางยืดยางยืดหาอะไรทำเล่นนะครับตอนนี้ เข้ามาเล่น
俺には俺の仲間がいる。
นี่นะมัดปางนางเงือก
いられる筋合いはねえ。帰れよルフィ。
ย่อคาราเต้มนุษย์เงือกคาราเต้มนุษย์เงือก
弟だ。
โอ้ โอ้
何をしている。たかだか
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงมาแล้ว
戦況を左右されるな。
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
と共に育った義兄弟であり、その血筋は革命家ドラ
ゴ
息子だ。
แกตลิง ปไต ไม่นะ เฮ้ยต่อยตอนนอนต่อยตอนนอน ย่อ นอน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  นอน ฝ่าเท้าวายุ เท้าเหลือเกิน เฮ้ย โอ้ยไกลเกิน โอ้ยโอ้ยไอ้ค้างคาวบินได้ แป๊บหนึ่งจินเบงฮิวลิไม่เสร็จครับกดผิดอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ยเจ็บ กดผิดกดผิด ไม่เป็นไรใช้ท่าไม่ตายยังไงลืมไปแล้ว ใช้ได้ละไปแล้ว มาแล้วไปเร็ว โอ้ โอ้ เฮ้ย กัดเล่งโอ้ยกัดเล่งผมไปหมดแล้วตอนนี้ เฮ้ยมัดเปิ้ล จัด เฮเวอริน ย่อ บอฟูก้า เกียร์ฟาร์ม กีกันเต้ผมคิดให้เองอะเท่ป่ะ อ้าวเวรกรรมไม่ไงผม เฮ้ยโอ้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 ไปเป็นเปลี่ยนตัวก่อนไม่ไหวแล้วโอ้ยนกบินได้ พอเตะมนุษย์เงือกมาจากไหนเนี่ย เจ็บคอเลยผมเนี่ย
うひょー、早く冒険し。
เนี่ย มาข้อนี้ต่อครับ กระเทยมาแล้วประมาณนี้นะครับถ้าใช่นะ
白ひげと目的を認め合ったルフィ。キザルの攻撃をかわしながら処刑台へと突き進む。だがその前に立ちふさがったのは、かつて麦わらの一味をバラバラに飛ばしたバーソロミュー・クマであった。
この顔なじみにマジレーザー撃ってくんじゃないよ。
อุ้ยบองโก้บิงโก้โทษทีพูดผิดเจดันผิดเจดันผิดอ่ะเจดันผิดเอง
どういう
โอ้โหเจประกิตใคร
やめときな。話しかけても無駄だ
เจผิดแล้ว
クマと呼ば
เจฟลินปิกอ่ะ เจก็ตาย เจวิ่ง เจวิ่ง วิ่ง วิ่ง เจวิง น้ำเข็มปิดใบหน้า เจ วิงอุ้ยวิ่งวิ่งสิจ้าวิ่งวิ่ง เฮ้ยวิ่ง
やめときな。
เจ็ดวิ่ง
話しかけても無駄だぜ。
วิ่ง
かつて暴君クマと呼ばれて
วิ่ง วิ่ง
あいつなら
วิ่งมึงจะเหนื่อยไหมเนี่ย
もう
โอ้ยไม่บินก็ได้
つい先日だ。政府の科学者ドクター・ベガパンクの最後の改造によって
วิ่ง
こいつはとうとう完全な人間兵器になっ
เจ็ดวิ่ง วิ่ง
正確には
วิ่ง
バーソロミュー
วิ่ง
もう人と生まれた記憶すらねえ。
วิ่ง จ้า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 
政府の言いなりに戦うだけの化け物。
จ้า
パシフィスタ PX0 だ。
อาจารย์น้ำยาปิดผมครับครับโคคายอย่า วิ่งเจ็บคอเนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งอยู่นั่นแหละ อยู่วิ่งปรับเปลี่ยนโฉมหน้าใบหน้าให้สวยงามยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้น
その体に叩き込んでや
เจโรวิ่ง แพ้ไปแล้ว เฮ้ยไม่ไหวแล้วเจ็บคอ เดี๋ยวเดียนก็ตกไปที่หัวทิ่มเลยจ้าเดียนน่ะเดียนน่ะเดียนรักเธอนะตัวเอง ถ้าเธอยังไม่หยุดโจมตีเดียนจะไม่รักแล้วนะ เดียนไม่รักแล้วเลย
知らねえがやめときな。話しかけても無駄だぜ。かつて暴君
เดียนเดียน เดียนจะตายแล้วจ้า
もう死んだよ。
เดียนเดียนเดียนเอาจริงแล้วตอนนี้เดียนเอาจริงแล้วเด็ดวิง เด็ด วิง วิ่ง เด็ด วิ่งเด็ดวิ่ง
どういうつながりがあったのか知らねえが
เด็ดวิ่ง
やめときな。
เด็ดวิ่ง
話しかけても無駄
วิ่ง วิ่ง จอดทะลวงทุกวิงเฟล
つなら
เฮ้ย
だよ。つい先
วิ่งโอ้ เวกโอ้ปรับโฉมใบหน้าไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยหน้าคือเธอก็หล่อเกินไปจนปรับไม่ได้แล้วสินะ เฮ้ย ปรับเปลี่ยนโฉมใบหน้าโอ้
今はもう人と生まれた記憶す
จ้า
政府の言いなりに戦うだけの化け物。
จ้าจ้าจ้า
PX0 だ。昔の
โอ้
忘れちまいな。
เฮ้ย จ้า เด็ด วิ่ง เอาละเอาจริงแล้วฟังเมื่อไหร่ อ๋ออ๋ออ๋อ เดียนเอาจริงจริงๆนะเนี่ยเดียนเดียนเดียนเอาจริงอ๋อ เดียนเดียนอะเดียนอะเดียนเอาจริงเสมอ ตายเลย เดียนแห่งช็อกวิ่ง ซุปเปอร์ไฮเปอร์ฟิก วิ่ง เดียนอะ ยังไม่เอาจริงเลย หนีชิบหาย เดียนเจ็บคอเหลือเกิน ไม่เลิกแป๊บหนึง
エースが囚われている処刑台へ向かうルフィ。仲間たちと共に凍った海を駆ける。だがそんなルフィの前に一人の海兵が立ちふさがった。
หมวกฟาง โดนมึงแก้วเหรอ พี่สโมกาก
お前ケムリン。そうだ、あの十手海楼石が入ってんだ。やろう。
お前は俺が始末する。
Come on.
คือถ้าไม่ใกล้ปากไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
には勝てねえ。
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรอะเฮ้ยฝนอีกแล้วไปไกลๆไป เย้คิวหมดฝนแล้วไปอีก
ゴムゴムのガトリング。
โอ้ นี่นะนี่นะ นี่นะพอใจยัง โอ้ มีท่านี้ด้วย thank you กันฝน เกียร์
セカンド。
ฟอง
よっと。ゴムゴムの
ปัง
ゴムゴムの
โอ้เจ็ดโบลิน
ジェットバズーカ。
ปองมาเล่นอ่ะ
甘く見てたぜ。
โอ้
バズーカ。よっと。
โห หอมโด เจ็ด
ジェットバズーカ。いや、サード。ゴムゴムのギガントピストル。
ผมพยายามเอามาให้ห่างๆนะครับ บอกไว้ก่อน
そなた
ลูฟี่
必ず生きてここへ来ると信じておった。これを
ข้ามาช่วยแล้วนะ นี่
兄の手錠の鍵じゃ。
คือกูใจไว้สำหรับช่วยพี่เจ้า
ハンコック、
นั่นครับ
おめえってやつは
ขอบใจมากนะ
ありがとう。恩に着るよ。
ฉันไม่ลืมคนนี้เลยล่ะโอ้ไม่ต้องหรอก
よよよいのじゃよいのじゃ、気にせず先を急ぐのじゃ、ルフィ。
เออจะว่าไปนะลูฟี่ก็ติดแฮนค็อกไว้เยอะนะ แบบหมายถึงบุญคุณครับ แล้วทำไมลูฟี่ทำไมลูฟี่เอ้ยทำไม ลูฟี่ยอมแต่งงานกับแฮนค็อกล่ะไม่เข้าใจ เพราะตลอดมาลูฟี่ก็ช่วยแต่แฮนค็อกเอ้ยไม่ใช่แฮนค็อกช่วยลูฟี่ตลอดนะครับ
不届き者、控えよ。
เออเยี่ยม
ここはわらわが通さぬ。
海軍の邪魔をしててめえが後でどうなるか分かってんのか。
何をしようともわらわは許される。
ใครอวยแฮนค็อกบ้างครับ ผมอวยนะครับ เผื่อพี่เจ๊แกเขาได้แต่งงานกันจริง ฟาดฟาดฟาด ฟาด ฟาด ฟาดฟาดฟาด
行くぞ、野郎ども。
เอานะ
戦場では白ひげと戦国の頭脳戦が始まっていた。会場では白ひげを執拗に狙う
อ้าวพูดกันทำไมอ่ะ
ドフラミンゴが手を組もうと誘いかける。
อ๋อ ไอ้ฝองตา
一挙に熱を帯びる戦況。走るルフィの前にもまたジュラ級のミホークが現れた。
โอ้ พี่มีโฮ
鷹の目。
มีฮอก
悪いが赤髪、この力、慎みはせんぞ。
鷹の目。
さて運命よ、あの次世代の申し子の命、
ใครเล็บตัวเองอยู่ครับตอนนี้
こまであるいはこの黒刀からどう逃がす。
あんな強えのと戦ってる場合じゃねえ。俺はエースを助けに来たんだ。
อ่านไม่ติดกับร้องไห้ดูเลย ฉันมีอะไรลูกคุณนายนะ จุ๊บ
よし、かかる。
ไม่มีอะไรเลย ทำไม บอกผมที่แฮนเอ้ยไม่ใช่อะไรวะชื่อมีฮอก แต่ชื่อมันใคร แฮนคอก
こちらの番だ。
นี่นะบัตรปืนเจ็ด
まだ切れ。
เฮ้อ โป โย โน อีกหมัดหนึ่งตะใจแปลกๆ
こちらの番だ。よし、かかる。
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
行くぞ。
โป้ง
まだだ。
โป้งโอ้ยเฮ้ยมีวิธีไปไกลๆแล้ว
行くぞ。
<laughs> thank you มีฮอก เดี๋ยวพี่ไปหา โอ้ พี่ไม่ต้องหาแล้วมาหาเองจัดให้ไอ้น้อย
まだだ。
พี่ฮอกนอนหลับฝันดีนะจ๊ะ
こちらの番だ。
หลับฝันดี จัด อย่างยืด ไม่นะ ปืน หมัดมาดูฝันเหลี่ยมนะ หมายถึงดูเหลี่ยมนะครับ เออ
ゴムゴムのジェット身代わり。
ตัวแทนแกมันบ้าได้ไงเนี่ยเกือบตายนะเว้ย
たのあいつだ
อ้าวตัวนั้นก็แยกร่างนะพี่นวา
ゴムゴムの身代わり。
เอาเด้
死闘を繰り戦闘丸の艦隊を
白ひげさんか。
パシフィスタの猛攻で海賊たちは次々に倒れていく。一方その頃、モビーディック号戦場では。
เออหาน้ำกินก่อน
スクワード、無事だったか。さっきてめえに連絡を。
ああ、すいません、おやっさん。後方参加の海賊団はえらいやられようだ。
เฮ้ยผมบั๊ก
持てる戦力は全てぶつけてくる。後ろから追われるんなら望むところだ。俺も出る。こっちも一気に攻め込むほかにねえ。
そうですね。俺たちも全員アンテリア第4ガール。白ひげ海賊団のためなら命もいらねえ。
スクワード、あんなところに。
เออ อ้าวเฮ้ย พ่อ เลือดไม่ไหล
おっさん。
なぜお前がこんなこと
แกทำอะไรน่ะ
うるせえ。
โอ้โห
こうさせたのはお前らじゃねえか。
スクワード、おめえ仮にも親に刃物を突き立てるとはとんでもねえバカ息子だ。バカな息子をそれでも愛そう。仲良くやんな。エースだけが特別じゃねえ。みんな俺の家族だぜ。
海軍大将赤犬に騙され、白ひげの胸を貫いたスクワード。しかし重傷を負わされたにもかかわらず、白ひげはスクワードを許す。船を降り、グラグラの実の能力を振るい始める白ひげ。世界を破壊できる力を目の当たりにし、海軍と海賊たちは驚きおののく。
เร็วขึ้นช้าเหลือเกิน ยังไม่ตาย นั้นก็ ขอบายบายในนี้นะครับ ผมก็ต้องรีบนอนแล้วครับ มีเรียนนะครับ ชีวิต นั้นก็ good night นะครับ บ๊ายบายทุกคน good night.